Get strong.
สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ กลับมาพบกับอภิชาติอีกครั้งในคลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Google Classroom ครับ เริ่มต้นนะครับ คุณครูต้องล็อกอินเข้ามาที่ Gmail ที่เป็น Account ของ บดินทร์สอง ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซะก่อน หลังจากนั้นวิธีเข้า Classroom เรามีอยู่ด้วยกันหลายวิธี วิธีที่หนึ่งนะครับ คุณครูมาที่ปุ่ม เก้า จุดทางด้านขวามือ แล้วก็เลื่อนหาไอคอนที่เขียนว่า Classroom ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปที่ Classroom ของเราได้ วิธีที่สองครับ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของโรงเรียน เลื่อนมาที่เมนูด้านซ้ายมือครับ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ e-learning คลิกเข้าไป มาที่ e-learning Bodin2 เลื่อนมาที่ไอคอน Classroom เรียนกับครูผู้สอน ตรงนี้ก็สามารถเข้า Classroom ได้อีกวิธีหนึ่งครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่าง Account ของครูอภิชาตินะครับ จะมี Classroom ที่สร้างเอาไว้แล้ว ซึ่งตรงนี้ขอให้คุณครูทุกท่านสร้าง Classroom เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ก็คือในหนึ่ง Classroom เป็นหนึ่งรายวิชา ให้ตั้งชื่อเป็นระดับชั้นห้องเรียนของนักเรียนตามด้วยภาคเรียนแล้วก็ปีการศึกษา บรรทัดที่สองเป็นชื่อรายวิชากับรหัสวิชา เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นข้อมูลของ Classroom เหมือนกันเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งโรงเรียนทุกวิชานะครับ ถ้าคุณครูเคยสร้าง Classroom แล้วก็จะปรากฏ Classroom ขึ้นบนจอแบบตัวอย่างในตอนนี้ครับ ผมจะสร้างหนึ่งรายวิชา สอน ห้าทับหนึ่ง รายวิชาเดียวกันสอน ห้าทับสอง รายวิชาเดียวกันสอน ห้าทับสาม จนครบทุกห้องที่สอนครับ ถ้าเป็นอีกหนึ่งรหัสวิชาเราก็สร้างแยกขึ้นมาอีกเป็น ห้าทับหนึ่ง รหัสวิชาที่สอง ห้าทับสาม รหัสวิชาที่สาม จำนวนห้องของ Classroom ก็จะเท่ากับจำนวนห้องของนักเรียนที่เราสอนครับ ต่อไปจะเริ่มสร้าง Classroom กันแล้วนะครับ ผมขอเปลี่ยน Account ไปใช้เป็น Account ของคุณครูอีกท่านหนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นว่าการเข้า Classroom ครั้งแรกต้องเลือกเมนูอะไรบ้างครับ ตอนนี้เลื่อนไปที่เมนู Classroom จะเห็นว่าคุณครูที่เข้าใช้ Classroom ในครั้งแรกครับ จะมีหน้าต่างต้อนรับการเข้าใช้งาน Classroom ครั้งแรก คุณครูกดปุ่ม Continue ตรงนี้สำคัญมากครับ จะต้องเลือกว่าคุณครูเป็นคุณครูหรือนักเรียนก่อน ต้องเลือกประเภทให้ถูกนะครับ ถ้าคุณครูเลือกผิดไปเลือกเป็น Student แล้ว คุณครูจะไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องติดต่อให้แอดมินโรงเรียนเป็นผู้แก้ไขครับ เราจะต้องเลือกว่าเราเป็น Teacher หรือเป็นคุณครูที่เมนูด้านขวาครับ ข้อแตกต่างของการเลือกเมนู Student กับ Teacher จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนหรือ Student เราจะสามารถ Join Class หรือเข้าร่วมคลาสได้อย่างเดียว จะไม่มีเมนู Create Class ครับ จะมีเฉพาะในคุณครูเท่านั้น ตอนนี้เราเลือกมาในฐานะคุณครูก็จะเห็นว่าเรามีทั้ง Join Class และ Create Class คุณครูก็สามารถสร้าง Google Classroom ได้แล้วครับ เริ่มสร้างกันเลยครับ คลิกที่ปุ่ม Create Class ในช่องที่หนึ่งครับ Class Name เมื่อสักครู่นี้ได้แจ้งไปแล้วครับว่าขอให้ตั้งเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ก็คือห้องของนักเรียนก่อน ผมยกตัวอย่างเป็นม ห้า ทับหนึ่งครับ ตามด้วยภาคเรียน ทับปีการศึกษา ช่องที่สองครับ เราจะใส่เป็นรหัสวิชาและชื่อวิชาครับ แล้วก็ขีดกลางครับ ชื่อวิชา ช่องที่สามครับ ตรงนี้อาจจะใส่เป็นรายละเอียดของชื่อครูผู้สอนครับ ช่องสุดท้ายตรงนี้กรอกเป็นเวลาที่เรียนครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกดปุ่ม Create เพื่อสร้าง Classroom ได้แล้วครับตอนนี้คุณครูได้ Classroom มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะพาเข้ามาสู่หน้าของชั้นเรียนได้เลย เมื่อสักครู่ที่เราตั้งชื่อเอาไว้เห็นไหมครับ ห้องของนักเรียนก็จะอยู่เมนูบนสุด แล้วก็มีตัวหนังสือขนาดใหญ่ที่สุดครับ จะเห็นเด่นชัดเลย เพื่อที่ว่าเวลานักเรียนเข้ามาใช้ในการเรียน Classroom เนี่ยเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน เราก็จะเห็นห้องของนักเรียนก่อน ตามด้วยรหัสวิชาครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะแตกต่างกันในแต่ละรายวิชา ส่วนบรรทัดที่สามตรงนี้ครับ เป็นรหัสหรือรหัสผ่านเข้า Classroom นั่นเอง เราสามารถเอารหัสตัวนี้แจกให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนเข้ามาใน Classroom ได้ ซึ่งการให้นักเรียนเข้ามาใน Classroom ไม่ได้มีวิธีเดียวครับ มีหลายวิธี เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนอีกสองบรรทัดจะซ่อนอยู่ในรูปลูกศรสามเหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ครับ คลิกจะสามารถเปิดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่เขียนว่าคุณครูอภิชาติแล้วก็วันศุกร์คาบที่สามสิบสี่ที่เราเขียนเอาไว้ตอนสร้างคลาสนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีความสงสัยว่าเราใส่ข้อมูลไม่ตรงกับหัวข้อของ Classroom ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะไม่ได้มีผลกับการจัดการเรียนการสอน เราเพียงแต่ใส่ให้เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งโรงเรียนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเวลาเรียนเท่านั้นเองครับ นี่คือหนึ่ง Classroom ที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากจะสร้าง Classroom อื่นๆเพิ่ม เรามาที่เมนูขีดด้านซ้ายมือครับ เลือกไปที่ คลาส หรือชั้นเรียน จะเห็น Classroom เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเหมือนที่ดูในตัวอย่างของครูอภิชาติในตอนแรกนะครับ ตอนนี้คุณครูอาจจะสงสัยว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องทำหนึ่ง Classroom ต่อหนึ่งห้องเรียนเนี่ยสอน สิบห้า ห้องเรียนก็จะใช้เวลาในการสร้างยุ่งยากหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าเรากรอกข้อมูลของห้องคลาสเรียนห้องแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถทำการคัดลอกหรือ Copy ออกไปเป็นหลายๆห้องได้ โดยใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือคุณครูสร้าง Classroom ที่หนึ่งให้เสร็จเรียบร้อย คลิกที่ปุ่มสามปุ่มทางด้านขวามือ แล้วทำการ Copy ครับ เราจะเห็นว่าข้อมูลของ Classroom ที่หนึ่งถูกคัดลอกมาเป็น Classroom ห้องที่สอง เราก็เพียงแค่แก้ไขข้อมูล เปลี่ยนเป็นห้องเรียนถัดไปก็คือห้องที่สองครับ ข้อมูลอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลย คำว่า Room เราก็เปลี่ยนคาบสอนครับ เนื่องจาก ห้าทับหนึ่ง สอนวันศุกร์ตามตารางใช่ไหมครับ ห้าทับสอง ผมสอนวันจันทร์แล้วก็กดปุ่ม Copy ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำสำเนาของ Classroom เพิ่มขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถ Copy Classroom เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบทุกห้องเรียนได้อย่างไม่ยากเท่าไหร่ครับ Classroom ห้องที่สองปรากฏแล้วครับ เมื่อสักครู่จะเห็นว่าเมนูที่ใช้ในการคัดลอกเมื่อสักครู่นี้เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาไทย คลิกที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนครับ ให้พิมพ์ slash h เครื่องหมายคำถาม h l เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ th ครับ เติมคำนี้ลงไปด้านหลังของชื่อ ยู อาร์ แอล ของ Classroom ครับ แล้วกดปุ่ม Enter เพียงเท่านี้ครับ ภาษาทั้งหมดที่อยู่ในหน้าของ Classroom เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว หากต้องการสลับกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ เราก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ h question mark hl เท่ากับ ลบออกครับ เปลี่ยนเป็น en กด Enter ก็จะสามารถสลับเมนูครับ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใน Classroom ได้ ตรงนี้คุณครูก็สามารถเลือกใช้ได้ตามถนัดเลยนะครับ ของผมขอเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกันคำถามต่อมาครับ คุณครูบางท่านอาจจะสงสัยว่า ถ้าเกิด Copy หรือคัดลอก Classroom ไปเรื่อยๆแล้ว เกินจำนวนห้องที่เราสอนอยู่ เราจะลบได้ยังไงนะครับ สังเกตว่าปุ่มเมนูลบจะไม่มีให้เลือกใช้นะครับ ทุก Classroom ก็จะเหมือนกันครับ ไม่มีเมนูลบ ให้เราใช้วิธีการเลือกเมนูจัดเก็บครับ จัดเก็บเนี่ยปกติจะใช้กับเวลาที่ผ่านภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้ว ขึ้นภาคเรียนที่สอง เราสามารถเก็บข้อมูลตรงนี้แยกออกจากห้องเรียนในเทอมปัจจุบัน เราให้เลือกเก็บก่อน ยืนยันการเก็บกดปุ่มเก็บครับ Classroom ที่เรากดเก็บจะหายไปไปอยู่ที่ไหน คลิกไปที่เมนูสามขีดด้านซ้ายมือ เลื่อนมาที่ชั้นเรียนที่เก็บ เมื่อมาถึงชั้นเรียนที่เก็บนี่คือห้องหรือ Classroom ที่เราเลือกเก็บมาครับ ในเมนูตรงนี้ก็จะมีเมนูกู้คืนกับลบ เราสามารถลบทิ้งถาวรได้ หรือจะกู้คืนกลับไปอยู่ที่เดิมก็ได้ครับ ตรงนี้ผมเลือกลบ การลบก็จะลบแบบถาวรไม่สามารถนำข้อมูลของ Classroom กลับมาได้นะครับ อันนี้คุณครูมั่นใจว่าเราต้องการลบแล้วก็กดปุ่มลบได้เลย เท่านี้ครับในการลบ Classroom กลับไปที่เมนูหลักของ Classroom เลือกชั้นเรียน เหลือห้อง ห้าทับหนึ่ง ครับ นี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นครับ การสร้าง Classroom การลบ Classroom การใส่รายละเอียดของ Classroom ในคลิปต่อไปครับ เราจะนำนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนกัน ว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ